สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านช่องทาง YouTube ที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะมาดูกันที่สาขาวิชาการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะที่ได้ลงพื้นที่เชิงรุกนะคะจากโครงการบริการวิชาการส่งเสริมและพัฒนาตลาดการท่องเที่ยวชุมชนที่จังหวัดอ่างทองค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะคณบดีคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครได้เป็นประธานเปิดโครงการบริการวิชาการแก่สังคมค่ะการพัฒนาการตลาดท่องเที่ยวชุมชนซึ่งก็มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการตลาดการท่องเที่ยวให้กับเครือข่ายธุรกิจทางการท่องเที่ยวชุมชนค่ะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การตลาดการท่องเที่ยวนะคะเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยซึ่งก็มีผู้สนใจนะคะเข้าร่วมอบรมกว่า 40 ท่านด้วยกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะดร.ธวัชทองโอภาสค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองได้กล่าวต้อนรับนะคะผู้บริหารจากคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมพร้อมทั้งร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษด้วยค่ะซึ่ง การอบรมในวันแรกนะคะก็จะเป็นการอบรมในหัวข้อการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนได้รับเกียรติบรรยายโดยคณาจารย์จากสาขาวิชาการท่องเที่ยวนะคะได้แก่นะคะดร.ชัยวุฒิชัยฤกษ์ดร.ใบเฟิร์นวงบัวงามแล้วก็ดร.นิตินันท์สิงห์สุวรรณค่ะเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมส่วนกิจกรรมในวันที่2ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการส่งเสริมการตลาดและการสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนได้รับเกียรติบรรยายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ โพพฤกษานันท์ค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายธรรมาภิบาลและหัวหน้ากลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์หมวดวิชาศึกษาทั่วไปคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ซึ่งท่านคณบดีของคณะศิลปศาสตร์ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชก็กล่าวนะคะว่า ทางคณะศิลปศาสตร์ก็หวังนะคะว่าชุมชนแห่งนี้จะสามารถพึ่งพาตนเองแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้นะคะสามารถที่จะไปพัฒนาการตลาดการท่องเที่ยวของชุมชนให้ได้มีความเข้มแข็งมากขึ้นสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนให้หมุนเวียนรวมถึงการสร้างเครือข่ายชุมชนนะคะด้วยการท่องเที่ยวและการบริการต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะโดยทางคณะศิลปศาสตร์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลไกขับเคลื่อนชุมชนให้ประสบความสำเร็จในอนาคตนั่นเองค่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องราวจากทางฝั่งคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่ได้มีการเตรียมพร้อมประกันคุณภาพการศึกษาภายในนะคะติวเข้มด้านของการเขียนรายงานประเมินคุณภาพตนเองระดับหลักสูตรและภาพรวมคณะค่ะ โดยงานประกันคุณภาพการศึกษาคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะได้จัดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาประกันคุณภาพการศึกษากิจกรรมที่ 2 ส่งเสริมและพัฒนาการประกันคุณภาพภายในด้านการเขียนรายงานประเมินคุณภาพตนเองนะคะซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมวังนางเลิ้ง 4 อาคารปฏิบัติการโรงแรมและการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ของราชมงคลพระนครค่ะซึ่งในโอกาสนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะคณบดีคณะศิลปศาสตร์นะคะได้ให้เกียรติเป็นประธานในการกล่าวเปิดโครงการนะคะแล้วก็กล่าวต้อนรับค่ะโดยมีดร.นเรศ กันทวงศ์ค่ะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการดังกล่าวด้วยสำหรับโครงการนี้นะคะก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ 2 แล้วนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการประกันคุณภาพการศึกษาภายในได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์แก้วตาขาวเหลืองนะคะที่ปรึกษาด้านการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จิรประเสริฐวงศ์นะคะในการอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการทบทวนเพื่อเตรียมความพร้อมตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรและระดับคณะค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้กำกับดูแลตัวบ่งชี้ผู้จัดเก็บข้อมูล SAR คณะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการตรวจรับการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตรในวันที่ 7 กรกฎาคมค่ะสำหรับการประกันคุณภาพการศึกษานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญมากๆสำหรับคณะศิลปศาสตร์เพราะว่าจะทำให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะได้รับทราบข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเกิดความมั่นใจค่ะแล้วก็เลือกใช้บริการที่มีคุณภาพและมีมาตรฐานของคณะศิลปศาสตร์สามารถจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ส่งผลให้มีพลังพอนะคะที่จะพัฒนาประชากรให้ได้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมและก็ต่อเนื่องอีกด้วยละค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นข่าวจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของราชมงคลพระนครที่มีการจัดโครงการการพัฒนาและบริหารหลักสูตรตามแนวทาง OBE ค่ะ โดยงานพัฒนาหลักสูตรและส่งเสริมวิชาการนะคะสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนของราชมงคลพระนครค่ะได้มีการจัดโครงการพัฒนาและบริหารหลักสูตรตามแนวทาง Outcome Based Education หรือว่า OBE ค่ะเพื่อที่จะให้ผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในด้านของหลักสูตรแล้วก็การประกันคุณภาพได้มีความเข้าใจนะคะเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานพ.ศ. 2565 และการตรวจสอบรับรองมาตรฐานอุดมศึกษาในหลักสูตรนะคะได้มีความเข้าใจในการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้การประกันคุณภาพเข้าใจถึงหลักเกณฑ์นะคะแล้วก็สามารถที่จะ มีเทคนิคนะคะในการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ของหลักสูตรได้ตลอดจนให้เข้าใจในการจัดทำหลักสูตรตามแบบฟอร์มหลักสูตรพ.ศ. 2566 ด้วยซึ่งกิจกรรมนี้ก็จัดผ่านพ้นไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 15 และก็ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการดีๆแบบนี้ได้นะคะผ่านช่องทาง YouTube ที่ช่อง RMUTP Live ได้เช่นเดิมเลยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ